เออเหลืออะไรวะเตยเปลี่ยนพังงาด้วย
เฮ้ยกูเปลี่ยนกูกำลังใส่เสื้อขี้อยู่ ไอ้เหี้ยกดปุ่ม E แล้วทำไมมันไม่ไป
คือมึงก็แต่งตัวในเรือก็ได้นะ
กูยังไม่ได้ซื้อหมวกเลยลืม
เฮ้ยมึงเสร็จยังอ่ะ
โอเคปะเดี๋ยวไปใส่บนเรือ ไปเปลี่ยนพังงาเรือกัน อ่ะเรียบร้อย
ไปออกเรือ
ตอนนี้เฟรมกูเหลือแค่ 40จาก60อ่ะ
กลางใบ
กำลังไปแล้วนะ
กู เฟรมไม่ค่อยตกอ่ะก็120เหมือนเดิม
เฟรมมันก็โอเคขึ้นเหมือนเดิม
อ่าเกนเดียนพวกพี่ไปอยู่แอนเชียนวินหรือไม่ใช่
ใช่ไม่ได้อยู่นะกำลังออกเพิ่งออกเรือ
เออ โอเคมันไม่ใช่ละ
มีเรือตีเหรอ
ไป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 
น่าจะ
เห็นแล้ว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 พี่เห็นแล้ว
เดี๋ยวกำลังกลับ
ไม่ต้อง
ฮอตจะได้บวกเลย
บวกเลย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 
บวกเลยเหรอ บวกเลยบวกเลย
ชิปเวกเวอ๋อโอเคคนละครึ่งทางถึงตรงนั้นแหละ
ได้ครับ
เออคนละครึ่งนะคนละครึ่ง
ชิปเวกชิปเวก
แวะสเกลคีปกันไหมฟาร์มก่อน
มันสเกลคี
กระสุนเราไม่พอ เอาไอ้พวกขี้เกียจสลังยาวปรับใบไปขวามือเดี๋ยวเว้ย
<laughs>
ทำงานกันหน่อย เออ งั้น
มัวแต่ยิงปืนมามัวแต่ยิงปืนอยู่
อืม
ฝากไอ้คุมพังงาเรือด้วยนะ
ได้ครับ
ตรงมาเลยตรงมาเลย
มันจะชนหินนะ
เดี๋ยวช่วยป่วน
ทอดปลา
เกียวเลียนลำเดียวอะ
เออ
บนตอดมันไป
มันมีสรุปอีกลำหนึ่งอ่ะหรือเพื่อนมันวะ
โอ้
อ้าวไฟสองสองเหรอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
สนุกเลยเนี่ย
เราพอป่ะนะ
โอ้
เฮีย
พอเรามีเชนอีกพี่ยิงเชนเอง เตยเล่นเพลงไป
โอ้โหหน้าที่
เออ2-2ว่ะมันจอดติดกัน
อ้าว
อ่า
สนุก
อ่ามันละมือ
เทรนเราไม่น่าพอถ้าแต่เราต้องรีบจมแกเลียนอ่ะ
อะไรที่จมอยู่
ถ้าเราไม่รีบจมแกเลียนก่อนก็ลำบากอ่ะ เราเข้าทางข้างหน้าเรือมันนะ ไหนเตยมึงแต่งตัวไงว่ากลัวดูหน่อยดิ
ใบ ใบเรือผมเป็นใบเปกัสซัสนะ
ตีความหมายคำว่าโจรให้ดูหน่อยดิ
ใบเปกัสซัสนะอย่าลืม
ใบเพกาซัส
อืม
เปกัสซัสสีเขียวอ่ะ
ใบยูนิคอร์นอะ
อ่า
เฮ้ยเพราะว่าน่าจะเล่นเป็นนะนะ อย่างน้อยมันก็ส่งมา50หัว
โน่นแกเลียนข้างหน้าเพื่อนเรา <laughs>
ไปเรา
อันนี้พวกเดียวกันใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่แกเลียนสโลปพูดผิด
อ๋อ แล้วสรุปเพื่อนเรา
เอ่อเกเลียนเปิดโกไม่เก็บใบกลางใบหมดทิ้งสมอ
อ้าว
มันยัง
เอาล่ะ กัปตันจะคุมพังงาเอง
มัน ยังไม่เห็นมันขยับเรือเลย
เออปรับใบตรงหน้าสุดเลยลมทวน
ครับผม
เออเราไม่มี curse นี่หว่าโอ้โหจะได้วะ
ผมมีลูกหนึ่งอ่ะ
ได้เลย
เคิร์ดอะไร
มีเมาลูกหนึ่ง
โอ้
มีธงพันขึ้นนะใช่ไหมไม่
กว่า กว่า มันจะขึ้น <laughs> กว่ามันจะขึ้นเรือยิงมองไม่คุ้ม
ถ้าเรือ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
รู้ละ
เฮ้ยไฟไหม้เรือมาแล้วบอสตี
เตรียม
ชอบมากเลยไอ้แผนเหไอ้เพนกวิน
มันใช้ปืนใหญ่ยิงอะดิ
ไม่มันหันหน้าตรง
มันจอดเรือ เออใช่มันหันหน้าเข้าเกาะ
ไม่รู้สิ
ยังไงมันก็หนีไม่ทันไอ้เหี้ยถ้าเราไปเร็วยังไงมันก็หนีไม่ทันไอ้เหี้ย
คือปักโกอะไม่ได้ขึ้น
โอ้โห
เรือจานถึงก่อนใช่ไหม
เอ้า
ใช่ใช่ผมยิงก่อน
เขาถึงก่อนครับเขาเร็วกว่า
โอเคโอเคโอเค
แล้วเรือสรุปอ่ะ
เล็มเสาเขาเลย
ไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้
อ๋อ
ผมพวกผมยังไม่เห็นเรือสรุปเลยนะ
เอายิงนะ ยิงนะยิง
ยิงเลยยิง
อยู่ในพายุ
ยิงได้ปะ
ยิงเปิดเลยยิงเปิดเลยจานผมกำลังไป
หักเสาได้ปะ โอ้ยแม่งมุมไม่ได้วะ
หักเขาได้หักเลยครับผมไปอยู่
ยิงตั้งยิงถ่วงให้เรือผมแป๊บหนึ่งอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฉลุเขาผมยังไม่เห็นเลย
เข้าเขตพายุละเต็มตัว
แม่งเอ้ยหัวหัก ยิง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 ก่อนยิงก่อนมีคนว่ายน้ำมายิงก่อนยิงก่อน
เอ้า
ประจำใบกลางสองคน
โอเค เสาหักปะเสาหลังหักเสาหลังหัก
ประจำใบกลางใบหน้าหนึ่งคนใบกลางสองคน
พักหนึ่ง
ประจำแล้ว
โอเค ใบกลางครึ่งหนึ่ง
ผมจะลองขึ้นก่อนแล้วไปบอร์ดเรือมันดู
ยิงมีมุมปะ
เผื่อได้
มีมุมปะ
มีต้องมีอะ
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้ามันยังไม่ออกผมก็น่าจะขึ้นได้อะ
ใบหน้าพร้อมเก็บ
บอดบังมีมุมมันบังไหม
เก็บใบหน้าเก็บใบหน้า
โอเคไม่บังก็ยิงเลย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 
เก็บใบหน้าเก็บใบหน้าสรุปมาแล้วสรุปมาแล้ว
เรือมันไม่ออกอะเนี่ย
หักเสาได้ปะหักเสาได้ปะ
กำลังเคลื่อนเรืออยู่แป๊บหนึ่ง
เรือสรุปที่ยิงอยู่ข้างหน้านั่นคือ
โอ้โหยิงไม่โดน
ขวาอีกขวาอีก
เก็บใบเก็บใบเลย
โอ้น้ำร้อนอีกไอ้เหี้ย
ไอ้ฮอกกี้
เออเตยเตยกูฝากหมุนพังงาให้เป็นตรงกลางตลอดได้ไหมไม่งั้นเรือมันเลี้ยวไปเรื่อยๆอ่ะ
เคน
เออ
ตัวคิดอยู่
จานเราเลย
เนี่ย
ผมขึ้นเรือมันได้นะผมขึ้นเรือมันได้นะ
คุมแทนคุมแทน โอเคโอเคขึ้นเลย
เอ้ยสรุปอ๋ออันนี้สรุปใครเนี่ย
สรุปเราสรุปเราสรุปผมสรุปผม
ชิโร่
สรุปเราสรุปเราสรุปเรา
ข้างหน้าข้างหน้าฝ่ายเรา
ไปเออ
ไม่ไอหลังเราเนี่ยมันมีสรุป
หักหมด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 
จานหลังเรามีสรุปใครเนี่ย
ค้าหนึ่ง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 
โอ้แมน
สรุปศัตรูสรุปศัตรูสรุปศัตรู
ไม่มันยังไม่ยิงนะ
โอ้เหี้ยไอ้สัตว์โทษครับโทษครับได้ตัวนึง
พี่ไปบอดพี่ไปบอดพี่บอดพี่บอด
เรือมันยังไม่ถึงชั้นสองนะยังไม่ถึงชั้นสองนะชั้นหนึ่งอยู่
พี่บอดแทน พี่
ดูไปบอด
มันปัด
มาบอดแทนละ เตยเตยคุมพวงมาลัยตลอดนะอย่าให้เรือเลี้ยว
ทำไมไอ้สรุปนี่ทำไมมันไม่ยิงวะ
บอดบอด
ผมยิงผมยิงผมยิง
ปลดทีละคนนะปลดทีละคนนะปลดทีละคนนะ
เดี๋ยวผมหาอาจารย์แป๊บนึง
กูจะมองโลกไปแล้วกันว่ามีคนขึ้นเรื่อ
นี เจอแล้วไอ้ตัวโจร
ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
ม
ตายีตาย
ตัวเล่นสไนตัวหนึ่งนะระวังนะ
แกเลี่ยนจมแกเลี่ยนจมแกเลี่ยนจม
ตัว
อ้าวโหล
สวยครับ
จมเลยใช่ป่ะ
ตายตายจมแล้วแกเลี่ยนจมแล้ว
ไอ้สรุปหลังเรานี่คืออะไรนะอาจารย์
ไม่รู้เฮ้ยฟันฟันฟันควรกูฟันกู
มันเกิดนะมันเกิดนะเกิดตัวหนึ่งนะเกิดตัวหนึ่งนะ
โอเคโอเคดูอยู่ดูอยู่คุมเรืออยู่
เกิดตัวหนึ่งนะ
ได้ไปได้
เดี๋ยวพุ่งไปหาสรุปแล้ว
จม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 สวยครับสวยสวยสวย
อย่าถืออาวุธอย่าถืออาวุธ ยิงเสายิงเสาเรือได้ปะ
ไม่มีเชน
เสา สามนัดก็ล่วงใช่ไหมถ้าไม่ใช้เชนอะ
อันไอ้นี่แหละเตรียมสลับนะเดี๋ยวผมออกไปเอาลูกปืนกระสุนจะหมดแล้ว มันมีโดดน้ำหนึ่ง
ได้ซ่อมเสาเรือหน่อยเสาเรือน่าจะฟังได้หนึ่ง
จัดการเองตัวโดดน้ำอ่ะ
อ่ะไหวใช่ไหมครับไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม
ไหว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 
ไหวเออล่วง มันเรือมันจมแล้ว มีตัวใต้เรือนะจานระวัง เก็บเก็บ
โอเค
ดัก
เก็บธงโกได้ปะเก็บธงโกได้ปะ
ไว้นี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ธงซากเรือ
ดักไปมัน
โอเค เรียบร้อย
ไอ
ฮัลโหล
เรือเราส่งคนไปเก็บธงโกหน่อย
เอ้ย ใคร
เฮ้ยทางขวามีอะไรก็พี่มีอะไรทางแสงด้วยทางขวาของเรือ
น่าจะทงครับน่าจะทงไปเก็บหมดเลยครับน่าจะทง
ธงเปล่า
ตรงว่ะ
ไปเอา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 ธงมา
ทำไมเรือมันไหลเรื่อยๆวะ
พายุอะให้ทำไงอะ
อ้าวจมหรอวะ
เรือมันไหลไปข้างหน้าเรื่อยๆอะ
จมรอดจมรอด
เดี๋ยวผมไปเก็บให้
เออไปเก็บก่อน
เดี๋ยวมันไม่น่ามีเลย
ห้ามเลย
มีแค่ธง ที่เราต้องการ แล้วก็เตรียมเก็บ Ancient ต่อเลย
อ่า
รอฝนหยุดตกก่อนไหม
ก็ควรต้องรอไม่
ตีเลยตีเลย
มันรอไม่ได้อะต้องไปตี
ทิ้งสมอตีเลยแล้วก็เฝ้าเรือคนหนึ่ง
เดี๋ยวคุมเอง
เดี๋ยวพายุเรือหมุน
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
มีคนเหรอเตย
อ้าวปืนลั่นกูเลื่อนเมาส์ไปโดน
ไอตัวแดงๆนั่นบอสเหรอที่ยิงไฟมาเนี่ย
ใช่บอส
บอสบอสบอส
ใช่ครับ
บอส
ลงไป
อุ้ย
อันตรีม
โอ้โหโดนเรือเลยอะ
ตีก่อนลงไปตีก่อน
อุ้ย
ลง
ซ่อมซ่อม
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตีก่อน
แล้วมันอยู่ตรงชายหาดอะ
เคยเรือชนปะเนี่ย
ผมเอา ธงไว้ในห้องกัปตันนะ
ไม่ได้ชนโดนบอสโยนใส่ เดี๋ยวจะขยับไปใกล้กว่านี้นิดนึงเอาปืนนวดมันเลย
อุดเรือแป๊บ อุดรูลึรู รั่ว โอเค ทำไมน้ำมันขึ้นเร็วจังวะโอ้โห
พายุเริ่มพายุเริ่มไปแล้ว
นี่สามรูนี่ว่าสามรูนี่ว่า
ไหวไหมล่ะ
เอาเรือเข้าเนาะ
ก็ได้อยู่นะได้อยู่
ไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เอาน้ำมาดับแป๊บ
โอเคเรียบร้อย
งง งงเลยอยู่ดีแม่งมาจอดหลังเรือแล้วไม่ยิงนะ
ใน
เออแนทฝากปะชั้นสองด้วย
โอเคได้
เดี๋ยวพี่อยู่เฝ้าเรือคนเดียว
จะวิ่งน้ำหมดแล้วก็
ตีนะตีเลยไม่ช่วยผมตีเลย
มาละสามสองอีกสองคนขึ้นเกาะไปเลยสองคนขึ้นเกาะไปเลย
ชั้นสอง
เนี่ย
ผมเก็บไว้นะ
เฮ้ยเอาเรือมา
เอ๊ะ เรือรั่วเรื่อยๆเลยเฮ้ย
ซ่อมซ่อมซ่อมไหมครับอยู่เรือไปสักสองคนก็ได้
โอ้โห มาถึงแม่งระเบิดพลังเลยบอสเนี่ย
ตีเตะตายเลย
อัดไปเลย
อ๋อตาย
เอ้าขอโทษ
อะไรครับอะไรเอาให้ตายเลยเอาตายเลย
จะยิงบอส
มีทนายก็ใช้ทนายยิง
เดี๋ยวดื้อวิ่งเลี้ยว
เมื่อกี้สไนผมยิงโดนใครวะนั่นน่ะ
น่าจะโดนไซตามะ
เรือไหล
ไปชมพู
นึกว่านึกว่า
ตอนแรกนึกว่าบอสค่ะ
ระวัง
อย่าบอกว่าเปิดบอส
เรือไหลอ่ะ
นึกว่ากระดูกยิงไปเมื่อกี้อยู่ไกล
โอ้โห
แตก
เอ้า
ครับ
เรียบร้อย
ไม่ไหวเลย
ยังไม่ทันอะไรเลย
เอามาเอามาเฟสสามพอดี
เฮ้ยมาจับ
ข้างล่างรัว
ๆ
กล่องไฟให้ผมหน่อย
เลยเลย
พิมพ์จับกล่องเออพิมพ์จับกล่องไฟก่อน
ไหนไหนอยู่ไหนไหนจับฮะ
นี่
เราจับเราจับแค่กะโหลกก็พอ
อ๋อนี่
จับกะโหลกขึ้นเร็ว
เรือไกฟิว รอ
โอ้โหยังจะยิงกูโดนอีกอ่ะ
ไหนวะ อ๋อนี่
หลังละ
เช็คใบด้วยเก็บหมดไหมบางทีแม่งมาแบบบิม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 
นี่นี่ ได้ได้ละ
เออนั่นแหละ
เอามากองกองไว้เลย เช็คใบไว้
เก็บมาละเก็บมาละ
ขยะเออ
โอ้โหลูกซองขนาดนั้นมึงยังไม่ตาย
มีเรือพันธมิตร
ไม่
จะ
เรียบร้อย
ไม่
ลื่นล่ะ โดนลูกซองอัดเต็ม ไอ้นี่ กูรอดได้ไงวะเนี่ย
ไปขนของ
เฮ้ยโอ้โหดู
ผลเลย
เขามี skin ทองแต่เราไม่มีอ่ะ
นี่ดาบสวยอ่ะดาบสีน้ำเงินกูชอบสีน้ำเงิน
ตลกเดี๋ยวผมแยกไว้
โอ้โหอันนี้
เอากล่องไฟกูดึงกล่องไฟได้ตั้งเอา
กระโหลกไฟกับเพื่อนปะ
เออเอาใส่เรืออาจารย์ให้ละ กล่องเปล่าเนี่ย
ไอ้กองเผาผมจะไปใส่หัวกะโหลก
โอ้กันพาวมา
ตรงนี้มีถัง
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
แม่ย้อย
เฮ้ยเจอของเล่นเจอของเล่นไฟเดน หลังเรือเรามีไฟเดน
โอ้ย ปัดกันเองเดี๋ยว
เฮ้ยมีกด
อย่างเงี้ยนะครับทุกท่าน
quest มีใครเอา quest บ้าง
ไม่ยังเราทำอีเวนต์คุ้มกว่า
โอ้ยไปแล้วเด้อ
โอ้โห
เชี่ยเฮ้ยเชี่ย ดึงติด
เอาของมาเรียงไว้ในเรือเราอะ
เดี๋ยว
เอาของไปนู่นกัน ไม่ได้เราไปตีหัวกะโหลกเนี่ย
ผลระยะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปถึงอยู่ถึงอยู่